ดีครับวันนี้พบกับแม่ไม้สุนัข55นะครับมาเริ่มเกม เริ่มเกมมา อยู่ไหนวะ หาคน
อีเย็ดเค
เล่นกับเพื่อนนี่แหละ นี่เดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวจะพาสอนบั๊กตรงนี้นะโอเค วิธีง่ายๆเอาอันนี้ขึ้น
ตายเลยแม่เย็ด
เดี๋ยว อย่าเพิ่งตาย นี่ตรงนี้ขึ้น แล้วก็ไปตรงนี้ไม่ถึง มันต้องเอาให้ถึงนะครับไม่ถึงก็ไม่ได้3
ไปฆ่าตัวละคร
2 1 0ไม่ถึงทำไมแม่งไม่ถึงวะ ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ได้ อันนี้ต้องถึงแน่นอน ไป
เอ้ากระโดดไม่ได้
โอ้ กระโดดได้ มาดู
ไอ้ไหนมันลงมาแล้ว คนหัวควายมาแล้ว
โอ้แม่งช่างมันฮะ
คนหัวควายมาแล้ว
ไอคนหัวควาย ก็มา อยู่ไหนวะ
ทางนู่น
แถวนู้นเหรอซอมบี้ชนะ
เรียบร้อย
ซอมบี้ชนะ มา อ้าว วิธียิงเล่นทำไมวะเนี่ย แต่กูมีที่บั๊ก
อย่าเพิ่งโดนเบิร์นดิ
เดี๋ยว
อ้าว
เอาแม่งแหลก ทำไมแม่งแหลกวะ
ซอมบี้เริ่มเกิดแล้วไอ้เหี้ย
มันไปได้ไงวะน่ะ
ซอมบี้แก้ว
ไม่รู้ อ้าวแต่ของกูไปไม่ได้
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไป มันน่าจะไปได้ก็ยังดี โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยซอมบี้มา
ซอมบี้มาก็ต้องหนีดิ ไม่หนีก็บ้าบุญคุณทำ
ชิบหายแหลก
ระวังระวัง ไอสัตว์ตามกูมาอีกไอ้ควย ตามหาพ่อหาแม่ ตามไม่รู้จักแม่จักพ่อ ตามมาเลย ตามมา
กวนมันกวนมัน
โดนหลอกกู นี่แล้วก็เนี่ยไปตรงเอ้ยเฮียบี มาเลย กูชอบหอย อ้าว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนฆ่า
ชิบหายโดนซอมบี้ฆ่า
ไอ้เหี้ย
ฮะ เฮ้ยงั้นกูไม่ฆ่าเดียนกูไปฆ่าคนอื่นแทน
แป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักแป๊บ
เฮ้ย
เอ้ากระโดดไม่มันกระโดดไม่ติดนะเมื่อกี้
ฮะ
มันกระโดดไม่ติด
เฮ้ยนี่กูนะ
เออเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้นี่หว่าชิบหายแล้ว
ในอันนี้กู
นี่ไอเด
เฮ้ยกูไม่ฆ่าอันนี้ตัวกูอยู่ตรงกล่อง
ไอ้แม่เอ้ยมันฆ่ากูแล้ว
ไอเด
เฮ้ยกู
ไอเดชาตายแล้ว
กูตายแล้ว
กูล่อซอมบี้ให้ จะล่อไงวะเนี่ย
โอ้ยแม่เย็ดรู้แล้วทำไมมันแหลกเหลือเกิน
สาม
นี่
มาแล้วเว้ย
ฮึบแล้วจะไปไงอ่ะ
อ้าว
อ้าวตายละ
อ้าวชิบหาย
อ๋อมันทะลุกำแพงแล้วมาบักตรงนี้ใช่
เออเขาเรียกว่าโอวัลตินอร่อยหีเมนู
อะไรของมึงเดี๋ยวนะ
โอ้ยแม่ปรับแม่งไม่แหลกเลย
<laughs> ฮะ
แต่แม่งเร็วชิบหาย
เมาเร็วอะ
อ๋อ เมาเร็ว ไป
ไปฟันเขาทำไมไหน
ไอ้กูก็ไม่รู้มันไอ้นี่ไง มันเถื่อนก็ลึกกึกเขย ใครลงไปก็เผื่อว่าโชคร้าย
เราต่ำๆดีแล้ว
มาตรงนี้ดิ
ตรงไหน ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ฮึบ
เอ้าเดินไงวะ
มา
อ๋อไอ้เหี้ย
เอาดูมันดูมัน ตาย
อย่าเพิ่ง
ตายใช่
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเล่น
อ้าวเหี้ยตายแล้วใครตายวะ
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกเลยเว้ยโอ้โหสุดยอดเลยเท่โอ้ยกูต้องการอย่างนี้มานานแล้ว
นี่
ไหนหนูไม่แหลกเลย
เหลือ 52ละ
ฮะ
ปรับไม่แหลกเลยอ่ะ
ปรับไม่แหละ
ดูดิ
ตายแล้วไหน
เฮ้ย ตายแล้ว
ดูไหนดู
โอ้โหแม่งดาบอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
ซามูไร
อ้าวซอมบี้ลงไปโง่
ไอ้บั๊กไม่เป็น
<laughs> หมักไม่เป็นก็เผื่อว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาตายเหรอ อ้าว จะเล่นหำ
เจริญหี
<laughs>
เป็นคนที่แพ้ง่ายเนาะ
ด่านนี้ยาก
โอ้ย
บอกว่า
ดาบอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มันเติม
เนี่ยด่านนี้อยากรู้ตรงนี้อยากรู้มากเลยมันทำยังไงวะ
นะ
โอ้ยตรงเนี้ยนะรู้แล้ว
เนี่ย
ไอ้ก้ามันรู้
บักไป2 ทีแล้วก็ทะลุกำแพงเข้าไปได้เลย
ไหน
เนี่ยกำแพง
เอ้า
กำแพงตรงเนี้ย
บักไง
ไม่ใช่ไม่ตรงนั้น
ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงไหน
มึงต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินเข้ากำแพงเนี่ยได้เลย
เออ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออ
เดินเข้ากำแพงอ่ะ
เฮ้ยมันจะเดินเข้าโรงแรมเลยเหรอ
เออ
แล้วมันจะไปยังไง
มันก็ไปถึงเลย
ไม่แล้วมันจะไปยังไงตรงเนี้ย
อะ
ก็ต้องกระโดดไปอ่ะ
กระโดดไปกระโดดไปได้ถามก้าวดูดิ
ลองทำดูฝึกอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้เมื่อไหร่จะมาวะ
สงสัยอย่างนี้ต้องได้กินหมู
กินหมูอะไร
คุโรบุตะมั้ง
หมูไม่ใช่หมูตับเหรอ
ไม่ใช่
ยังไง
ไอ้ก้าวไอ้ก้าว
เนี่ย
ไม่ต้องบอก
มึงขึ้นมาอยู่ตรงนี้
เนี่ย
เออ
แล้วก็กระโดดมานี่
พ่อ
อ้าวได้
ไม่ได้ควาย
อ่ะถามไปไหน
อ่ะ
ฮะ
แค่ตรงนี้ยังจะไม่ได้แค่ตรงนี้ยังไม่ได้เลย
เอาตรงนี้ไง
เฮ้ยซอมบี้
อ่ะแล้วสรุปมึงจะเอาตรงไหน
เอาตรงนั้นอ่ะ ถ้ามึงทำได้ปุ๊บมึง
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
เมื่อกี้ได้แล้ว
เฮ้ยซอมบี้มา มันจะยิง
เอาตายไปเลย
เฮ้ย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  เอา
อืม มา
เอาเชี่ยไปยัดนี่ดิ อ้าวตายแล้ว
ชิบหาย ไม่เป็นไรเว้ย
จะลงมาใหม่วะเนี่ยเฮ้ยมันกำลังขึ้นไปตัวนึง
เออ โคตรโง่เลยว่ากูลงมาละ
ไปได้อย่ามาฆ่าไอ้นายนะ
เดี๋ยวกูสอนบัก
อุ้ยได้แล้ว มา โอ้โหโดน
ถ้าไปทางโน้นได้ปุ๊บ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้
โอ้ยอยู่รอดเลยอะ
เดี๋ยวไนพาไป
แต่กูพาไปบักเดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
อยู่ที่บักอะ
แม่ได้แล้ว โอ้ยรู้แล้วครับ
ต้องกระโดดให้ถึงก่อน ว่ามันทำไง
สุโขย อี
เดี๋ยวไนทำให้ดู มึงดูนะเนี่ยไอเดย์
จะดอชอ
เฮ้ยซอมบี้เยอะนั่นมา
อ่ะ
เอาไหนเป็นซอมบี้แล้ว
เอออ่ะเดี๋ยว อ๋อกูมีวิธี
ฮึบ นี่กูได้แล้ว
ปึ๊บ
แต่ตรงนี้
ไป
เออตรงนี้
ปึ๊บโอ้ย
อุ้ย ไม่กล้าใกล้อย่าง
เหี้ยกระโดด
เนี่ย
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวมึงจะโดนกระทืบก่อนนะ